นะคะวันนี้โอ้ยก็ยังขึ้นต้นคลิปก็แกว่งแล้วนะคะ ขึ้นต้นคลิปก็แกว่งแล้วโอ้ มาชมเรือลากจูงกันนะคะมาเป็นกำลังใจกับ พี่เพียงน้องมีอาชีพขนส่งสินค้าทางเรือนะคะ หัวห้าหัวเรือลากค่ะพี่เพียงน้อง ห้าหัวเรือลากขนาบข้างหนึ่งตรงท้ายหนึ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวขับเรือชาวขนส่งสินค้าทางแม่น้ำนะคะ เบื้องหน้าถึงแยกน้ำวนนะคะด้านหน้าจะถึงแยกน้ำวนแล้ว เป็นกำลังใจกันนะคะ เรือขบวนเรือพวกนี้วิ่งมาจาก ทางทะเลนะคะเมื่อกี้แม่ตุ้มได้คุยกับเจ้าของเรือมาสดๆร้อนๆนะคะวิ่งมาจากทางทะเล โอ้มาจากทางทะเลเข้าปากน้ำ สมุทรปราการนะคะวิ่งล่องมาเรื่อยๆวิ่งล่องมาถึง อยุธยาแล้วนะคะ เป็นกำลังใจกันค่ะ สามเรือโป๊ะ สามเรือโป๊ะกับเรือตรงท้ายหนึ่งลำนะคะขนาบข้างหนึ่งลำนะคะ เร่งเครื่องกันเต็มที่นะคะวิ่งทวนน้ำค่ะกระแสน้ำแรงในช่วงแม่น้ำ น้ำไหลหลากจากทางเหนือนะคะ โอ้ เลี้ยวแล้วนะคะเลี้ยวแล้ว เลี้ยวแล้วนะคะเลี้ยวแล้ว อยู่แยกกลางน้ำวนพอดีเลยนะคะพี่พี่น้อง หัวเรือลากทั้งห้าลำนี้อยู่แยกกลางน้ำวนแล้วนะคะ โอ้ยเอียงด้วย ลำสุดท้ายฝั่งโน้นเอียงมากเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวขับเรือกันนะคะ เจ้าหน้าที่ประจำเรือใส่เสื้อชูชีพกันทุกท่านเลยนะคะเห็นไหมคะสีส้มๆถือวอด้วยนะคะถือวอส่งวอกันนะคะ แจ้งข่าวสารนะคะสถานการณ์ เป็นกำลังใจให้กับชาว มีอาชีพขนส่งทางเรือนะคะ อันนี้เรือโป๊ะลำสุดท้ายก็อยู่แยกน้ำวนโอ้เรือตรงหายดันงะดัน ดันติดเลยนะคะ ดันติดเลยค่ะดันช่วยดันนะคะเรือตรงท้ายก็มีหน้าที่สำคัญนะคะช่วยทั้งดึงทั้งดันนะคะ เร่งเครื่องกันฟันกบ มีกี่แรงม้าเอาหมดเลยนะคะ โอ้ยอยู่แยกน้ำบนนะคะเรือตรงท้าย วันนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แม่ตุ้มพาทำ channel ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆขอบคุณ เอฟ ซี ทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะขอบพระคุณอย่างสูงขอบพระคุณที่มาเป็นกำลังใจให้กับ การขนส่งทางน้ำนะคะ ผู้ที่มีอาชีพขนส่งทางเรือ ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ แม่ตุ้มขอตัวลาแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณ ที่มาเป็นกำลังใจให้ พี่ๆน้องๆมีอาชีพขนส่งทางน้ำนะคะนี่แยก แยกปรับเซียนนะคะ แยกปรับเซียนแม่ตุ้มพาทำขอไปก่อนนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ